สวัสดีครับวันนี้ลุงตีตะวันแดงนะครับมาอยู่ที่ตำบลแม่ละกาอำเภอวังทองนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับ แปลงนาของป้าสุดใจกับป้านางนะครับ อันนี้ข้าวของป้าสุดใจเนาะ
จ้ะ
อายุกี่วันแล้วครับ
อายุเกือบเดือนแล้ว
อายุเกือบเดือนแล้วนะครับได้ใส่ปุ๋ยรอบแรกไปแล้วแล้วก็ฉีดฮอร์โมนรอบแรกไปแล้วนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวเรามาดูข้าวนะครับนี่ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนี่นะครับว่าข้าวจะเดินเจริญเติบโตและอุดมสมบูรณ์ประมาณไหนนะครับ
ค่ะสองฝั่งเลย
สองฝั่งเลยนะครับอันนี้คือตั้งแต่ต้นนู่นมาเลยนะครับ อันนี้ป้าใส่ปุ๋ยไปกี่วันแล้วครับ
นี่ค่ะ
ใส่ปุ๋ยได้
ตั้งแต่อายุ17วัน
ใช่
อายุ17วันนี่ข้าวได้เดือนฝ่าก็ใส่ไปได้10กว่าวันแล้วนะครับ คือการแตกกอนะครับก็แตกกอโอเคอยู่นะครับ
เขียวงามดีมากเลย อืม
อันนี้คือใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีของเรานะครับ
ดูผลงาน
นี่ครับรากก็เริ่ม้แตกออกมาข้างๆแล้วนะครับ
โอ ค่ะ
เดี๋ยวพอเราปล่อย
รากขาวยาวดีเนาะ
เดี๋ยวพอปล่อยน้ำนะครับรากเขาจะออกเป็นพวงๆเลยนะครับจะออกทางด้านข้างนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้คือเขายังมีน้ำแช่อยู่เขายังไม่ออกรากข้างๆนะครับเดี๋ยวพอเราปล่อยน้ำออกเนี่ยคือเขาจะแตกรากเลย
ค่ะ
ใช่ อันนี้นะครับ
ต้นแข็งใบตั้งเลยนะลุง
ครับ
แล้วป้าฉีดฮอร์โมนแล้วเนาะ
อันนี้
ฉีดแล้วค่ะ
ค่ะ
ฮอร์โมน
ใช้ตัวไหนเอ่ย
ตัวนี้ครับ
ฮอร์โมนลุงตี
ใช่
ครับ
ดียังไงป้า
ข้าวเขียวดี เขียวดี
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 ใบแข็งอัน
ต้นแข็งใบตั้งเลย
นี้ตัวเบอร์20เนาะป้านะ
จ้า
เบอร์20นะครับ
อืม นี่ค่ะ ดูสมบูรณ์มาก
ก็คือความแตกต่างที่ป้าเห็นนี่คือความเขียว กับรอบที่ผ่านมาป้าเห็นยังไงบ้างครับความแตกต่าง
ดีกว่ารอบที่แล้ว
ดีฝ่าเนาะ
อืม
จ้า
คือเขียวแล้วก็แตกกอ
เขียวแต่ก็ดี
ครับ
คือเห็นแค่นี้เราก็รู้สึก ปลื้มใจแล้วนะป้าเนาะ
ปลื้มใจ
ใช
เนี่ย่ แตกแล้วเนี่ยเนาะแตกกอเนี่ย
ใช่เขาเริ่มแตก
อืม
3-4 ต้นแล้วป้า
เนี่ยสามต้นแล้ว
ป้าถอนมาดูสิรากดีไหม
เดี๋ยว รอปล่อยน้ำเดี๋ยวเขาจะออกราก
ไม่รู้รากขาวว่าแล้ว
รากขาวจั๊วเลยใช่ไหม
ยาวอ่ะ เดี๋ยวพอปล่อยน้ำครับเดี๋ยวรากเขาจะออกเป็นพวงเลยครับ
ดูเนี่ยรากขาวขาว
อืม
เนี่ยแตก 3ต้นแล้วนะครับอันนั้นที่ป้าถอนมานั้น
โอ้ แตกกอดีด้วย
ก็คือปุ๋ยอินทรีย์เคมีเนี่ยคือเป็นตัวเคมีตัวอินทรีย์แล้วก็ตัวแร่ธาตุนะครับทำให้ดินร่วนดินโป่งนะครับรากข้าวเราจะเดินดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้หาอาหารได้ตลอดแล้วตัวของเราเนี่ยตัวแร่ธาตุเราจะคุมให้เคมีค่อยๆละลายนะครับจะไม่ละลายทีเดียวหมด
อืม ค่ะ
จะค่อยๆปล่อยมาให้ข้าวเราได้กิน
ได้กินเรื่อย
ข้าวเราจะเขียวทนเขียวนานฝ่านะครับ
ๆค่ะ
อันนี้ก็จะโตไปเรื่อยๆ
แล้วก็ปรับสภาพฟื้นฟูดินเนาะ
ใช่
นี่ค่ะทุกคนข้าวเขียวงามมาก
อันนี้ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับด้านหลังก็อุดมสมบูรณ์นะครับ
อืม
นี่ครับมีทั้งหมด4บิ้ง5บิ้งนะครับทั้งหมดอันนี้ข้างหลังก็ไม่ใช่ว่าเราดูแต่ในร่มนะครับไปดูกลางแดดก็ได้นะครับ
ค่ะ
ความเขียวความงามนะครับ
อุ้ยเห็นแล้วชื่นใจเนาะป้าเนาะ
ชื่นใจ
ชื่นใจเลยอ่ะ เห็นข้าวแบบนี้
หายเหนื่อยเลย
หายเหนื่อยเลย นี่ค่ะ เริ่มต้นดียังไงผลผลิตก็ดีใช่ไหมลุง
ใช่ครับ คือเราข้าวมีเวลาการแตกกอนะครับ อยู่ประมาณแค่40วัน
อืม
ถ้าเลย40วันไปแล้ว ถ้าเราไม่บำรุงให้ดีนะครับ เขาก็จะไม่แตกกอแล้ว
ค่ะ
เขาจะขยายในทรงบนแล้ว
อ่า
อืม
เขาจะไม่แตกกอแล้ว คือได้แน่นแค่ไหนก็จะอยู่แค่นั้น แต่ได้3ต้นก็จะอยู่แค่3ต้น แต่ถ้าบำรุงตอนเนี้ยตอนเล็กๆดีเนี่ย
อ๋อ
เขาจะแตกได้ถึง5ต้น6ต้นเลยครับตอน1เมืล็ดนะครับ
อ ม
นนนนน
ช่วงกำลังเจริญเติบโต
อันนู้น
ใช่
กอโน้นสี่ห้าต้นแล้วนะแตก
ใช่ใช่
นั่นห่างก็แตกดี
อืม แล้วดูแบบโอ้โหสมบูรณ์มาก
มันจะแตกกอได้ดีครับ
นะ
นี่ค่ะทุกคนผลงานนะคะ
เดี๋ยวพอปล่อยน้ำครับ เดี๋ยวป้าจะดูว่ามันจะแตกกอได้เยอะกว่านี้
เดี๋ยวเราจะได้มาอัปเดตให้ดูอีกเรื่อยๆ
กอจะแบ่งใช่ เดี๋ยวต้นก็จะแบออกเลยครับ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวเขาจะเริ่มเขียวขึ้นมาเรื่อย
เจ้าของนาบอกประทับใจมากเลยเห็นแบบนี้
ๆครับ อืม
ไม่อยากอยู่บ้านแล้วถามหาแต่ของนา
<laughs>
<laughs> ครับ
อยากมาเที่ยวนาตลอด
ก็ถามไปไหน ใช่
เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าตัวอินทรีย์เคมีกับฮอร์โมนตัว ตองแปดของเรานะครับ จะช่วยให้ข้าวแตกกอได้ระดับไหน แล้วก็ผลผลิตป้าระหว่างรุ่นนี้กับรุ่นที่ผ่านมา จะได้ต่างกันประมาณกี่ถังนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาติดตามกัน
นี่นะคะทุกคน ท่านใดที่มีปัญหาข้าวดีดนะคะ หญ้าวัชพืชในนาเยอะ หรือว่าปัญหาแก๊สไข่เน่าข้าวไม่กินปุ๋ย ข้าวยืนต้นตาย ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ เรามีทางออกให้ท่านแล้วค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ